แจกแผนเที่ยวสังขละบุรีคนเดียว อี พี สอง หลังจากที่เรามาถึงสังขละบุรีแล้ว เราก็ตรงมายังโฮมสเตย์ที่จองเอาไว้ชื่อว่าโฮมสเตย์ป้าซำมะ อยู่ใกล้สะพานมอญมากสามารถเดินไปได้แค่ห้านาทีโฮมสเตย์แถวนี้จะเป็นโฮมสเตย์จริงๆ ก็คือเอาบ้านตัวเองนี่แหละมาทำเป็นที่พักรับแขกสไตล์ของที่พักก็เลยเหมือนกับมาบ้านญาติผู้ใหญ่ มีโซนครัวอยู่ข้างหน้าให้ทำอาหารได้ด้วยเผื่อว่ามาเที่ยวเป็นหมู่คณะก็ทำอาหารกินด้วยกัน ส่วนเราในวันนั้นเป็นลูกค้าคนเดียวของโฮมสเตย์เลยค่ะ ตอนแรกว่าจะทำความรู้จักกับเพื่อนใหม่ๆที่มาร่วมโฮมสเตย์ก็ไม่มีซะงั้นน่ะ บ้านนี้จะตกแต่งเป็นสไตล์มอญร่วมสมัย มีจัดมุมถ่ายรูปน่ารักน่ารักไว้ให้ด้วย ด้วยเพราะตรงนี้เป็นฝั่งมอญ คุณป้าก็เป็นคนมอญ ฉะนั้นก็ไม่แปลกที่การตกแต่งจะเป็นสไตล์มอญ และที่พักของเราเป็นห้องรวมค่ะ โดยคุณป้าใช้พื้นที่ด้านล่างปูที่นอนและกางมุ้งให้นอนหลังละคนหรือสองคน คิดราคาคืนละ สองร้อย บาท ไม่มีแอร์นะคะ เป็นพัดลม คุณป้าก็ใจดีนะคะ ให้พัดลมมาแบบเปิดจ่อตัวละคนได้เลยอะอากาศปลอดโปร่งไม่ร้อนกลางคืนก็ไม่มียุงด้วย มาดูที่โซนด้านหลังกันค่ะ จะเป็นโซนห้องน้ำและโซนแต่งตัว เพราะว่าในราคา สองร้อย นี้ มีบริการให้ยืมชุดมอญใส่ได้ด้วย เพราะว่าบริเวณนี้เป็นวัฒนธรรมมอญ นักท่องเที่ยวจึงนิยมใส่ชุดมอญออกไปเดินเล่นเพื่อให้เข้ากับบรรยากาศ ถ้าใครอยากจะนอนห้องแยกก็มีนะคะ ต้องจองแยกก็จะเป็นอีกราคาหนึ่ง ส่วนห้องน้ำก็จะเป็นห้องน้ำแบบบ้านต่างจังหวัดนะคะ เป็นปกติที่จะมีแมลงแปลกๆโผล่มาให้เราเห็นเนาะ และแน่นอนว่าไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะคะ ซึ่งเป็นโชคดีของเรามากที่เราไม่ได้ไปหน้าหนาวนะคะ ก็เลยไม่ได้หนาวเท่าไหร่ อากาศกำลังดีค่ะ สำรวจโฮมสเตย์เสร็จแล้วเราก็มาเลือกชุดมอญออกไปใส่เดินเล่นกัน ส่วนในตอนเช้าที่นี่เขาฮิตใส่บาตรกันค่ะ คุณป้าก็จะมาแต่งตัวให้เรา แล้วก็เตรียมชุดใส่บาตรไว้ให้เราด้วย ราคาชุดละหนึ่งร้อยบาท อี พี หน้าไปกินหมูจุ่มพม่ากันค่ะ บาย